ก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดของเรามีทีแรกนะคะ มีแค่ สองถึงสาม คนเนาะก็ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสาม คนกันแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า เค เอ็ม Social ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok มี ไอ จี มี YouTube มี Twitter ค่ะ แล้วก็มีอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรา เปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะก็จะเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะ เกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป ใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ ก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นบริการทั้งหมดค่ะ ในตรงนี้ค่ะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยนะคะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ หนึ่งพัน บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะ แล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ เราก็สามารถคลิกเข้ามาดูตรงนี้แล้วก็อ่านไปได้เลยนะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอค่ะ ก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูยอดคนดูไลฟ์สดเนาะ ก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดของเรามีทีแรกนะคะ มีแค่ สองถึงสาม คนเนาะ ก็ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสาม คนกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าดำเนินการให้เราไวมากๆเลยเนาะ แค่สั่งซื้อไปแค่ไม่กี่นาทีเองนะคะ ก็ขึ้นมาให้แล้วเนาะ แต่ก็ยังขึ้นมาให้ไม่ครบนะคะ อ๋อ เจ็ดสิบสี่ คนแล้วค่ะ เมื่อกี้มี สองถึงสาม คน แต่เราปั๊มไป หนึ่งร้อย คนเนาะ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ ทางเว็บไซต์เขาจะค่อยๆทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนยอดที่เราปั๊มไปครบเลยนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้ผู้ผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ